สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะขณะนี้ผมอยู่ที่สนามบินแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับก็ในเร็วๆวันนี้ผมมีโปรแกรมจะไปเที่ยวต่างประเทศอยู่นะครับคุณผู้ชมฮะและก่อนที่ผมจะไปเที่ยวผมก็ได้มาศึกษาหาข้อมูลถึงซิมการ์ดที่ผมจะสามารถเอาไปใช้อินเทอร์เน็ตที่ต่างประเทศได้นะครับและด้านหลังผมเนี่ยนะครับผมก็ได้มาเจอช็อปของ AIS Buddy ครับที่เขาก็ให้คำแนะนำที่ดีมากครับโดยการแนะนำของเขาเนี่ยเขาแนะนำให้เราใช้ sim2fly ครับคุณผู้ชมฮะเจ้า sim2fly นะครับมีทั้งหมดอยู่ 2 ราคาด้วยกันครับนั่นก็คือ 399 บาท สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้4 กิกะไบต์ในระยะเวลา 8 วันครับและอีกขนาดหนึ่งนะครับนั่นก็คือขนาด899 บาทนะฮะสามารถใช้ได้4 กิกะไบต์เช่นกันแต่ว่าระยะเวลาเพิ่มขึ้นเป็น 15 วันนะครับเจ้าซิมตัวนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้ฮะที่ช็อปทั่วไปของ AIS นะครับก่อนที่คุณผู้ชมจะทำการเดินทางออกไปต่างประเทศโดยการใช้ซิมนี้ครับต้องลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนเช่นกันครับหรือพาสปอร์ตของคุณผู้ชมฮะข้อจำกัดของเจ้าซิมตัวนี้นะครับ ถามว่าใช้อินเทอร์เน็ตได้ไหมก็ใช้ได้ฮะเต็มที่เลยครับขึ้นอยู่กับความแรงนะฮะขึ้นอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตของที่แต่ละประเทศที่เราจะไปใช้ครับผมแล้วก็ค่าบริการต่างๆฮะในการโทรก็ขึ้นอยู่กับประเทศที่เราจะไปใช้เช่นกันครับผมส่วนที่ว่าใช้ในประเทศไทยได้ไหมในประเทศไทยนะครับก็สามารถที่จะใช้ได้เฉพาะการโทรนะครับส่วนอินเทอร์เน็ตในเมืองไทยเนี่ยยังใช้ไม่ได้สำหรับ sim2fly ครับคุณผู้ชมฮะและเมื่อไปต่างประเทศนะครับค่าโทรในแต่ละประเทศที่คุณผู้ชมจะโทรกลับมาในเมืองไทยจะไม่เท่ากันเพราะว่าซิมตัวนี้ใช้ได้ในโซนเอเชียทั้งหมดและประเทศออสเตรเลียครับผมหากคุณผู้ชมจะบินไปยุโรปบินไปที่อื่นต้องใช้อีกบริการหนึ่งนะครับซึ่งอย่างที่บอกฮะค่าบริการขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศครับเนื่องจากว่า เอาเจ้าตัวนี้จะไปใช้สัญญาณของแต่ละประเทศในการกำหนด ปริมาณข้อมูลค่าใช้จ่ายต่างๆในเรื่องการโทรนะครับแต่ในเรื่องอินเทอร์เน็ตคือกำหนดไว้เท่ากันคือ4 กิกะไบต์เช่นกันครับมี 399 กับ 899 ฮะความแตกต่างของ 399 และ 899 ขึ้นอยู่กับวันอย่างเดียวฮะมี 4 วันนะมี 8 วันกับ 15 วันนะฮะขออภัยฮะคุณผู้ชมฮะและเจ้าตัวนี้นะครับหากคุณผู้ชมกลับมาเมืองไทยแล้วก็มาใช้ได้นะครับจะเอาไปเปลี่ยนสัญญานะฮะให้กลายเป็นแบบเติมเงินหรือแบบรายเดือนต่างหากก็สามารถใช้ได้เช่นกันครับติดต่อได้ที่ศูนย์ AIS Buddy ทุกที่เลยนะครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณ AIS Buddy ที่สนามบินแม่ฟ้าหลวงเชียงรายครับและขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย